วันรับปริญญาหรือวันจบการศึกษาถือเป็นงานสำคัญสำหรับทุกคน โดยเป็นวันที่จะต้องเข้าร่วมพิธีการและเฉลิมฉลองกับเพื่อนเพื่อนครอบครัวและญาติพี่น้องการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางอย่างรองพื้นจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในโอกาสพิเศษแบบนี้ เพราะเราต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเพื่อเก็บเป็นความทรงจำกับคนมากหน้าหลายตาใช่ไหมคะ แต่รองพื้นสำหรับแต่งหน้ารับปริญญาแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา และยี่ห้อไหนที่ติดทนได้ยาวนานนั้น ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวิธีการเลือกรองพื้นรับปริญญาโดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆพร้อมคำแนะนำจาก Makeup Artist Trainer อีกทั้งยังมี 10 อันดับรองพื้นรับปริญญาจากยี่ห้อดังอย่าง Revlon Shu Uemura Lancome MAC และแบรนด์อื่นๆอีกมากมายว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือรองพื้นรับปริญญา Color Stay Makeup Revlon รองพื้นสุดฮิตที่ครองใจบัณฑิตทุกคนเพราะมีพลังในการปกปิดสูง จะรอยสิวรอยแดงหรือความหมองคล้ำก็เอาอยู่เนื้อรองพื้นมีสีให้เลือกเยอะเฉดสีเหมาะกับสาวไทยติดผิวทนนานไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวเหงื่อมากขนาดไหนก็ไม่ไหลเยิ้ม สีรองพื้นไม่มี drop สบายผิวพร้อมบำรุงผิวด้วยวิตามินอีมี SPF 15แต่หากต้องอยู่ในสถานที่กลางแจ้งหรือแดดจัดควรทาครีมกันแดดเพิ่มก่อนใช้ผิวผสมใช้ได้ผิวมันใช้ดีค่ะจุดเด่นติดทนนานไม่ไหลเยิ้มง่ายสีเฉดสีให้กับสาวผิวเข้มได้เลือกเยอะ จุดด้อยเนื่องจากเป็นรองพื้นที่ติดทนนานทำให้ทำความสะอาดผิวได้ยาก ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในรายการของเราคือ รองพื้นรับปริญญา Unlimited Fluid Foundation Shu Uemura รองพื้นสัญชาติญี่ปุ่นจากชูอูเอมุระรุ่นนี้เป็นรองพื้นที่มีการผลิตออกมาหลายเฉดสีผิวถึง 24 เฉดสีทำให้เลือกสีได้ตรงกับโทนผิวได้ง่ายขึ้น โดยรองพื้นรุ่นนี้เป็นสูตรติดทนนานแต่ไม่ทำหนักผิว ราวกับผิวหายใจได้เนื้อสัมผัสยืดหยุ่นเกลี่ยง่ายมอบการปกปิดแบบ matte เหมือนไม่ได้ทารองพื้นทำให้ไม่รู้สึกหนักหน้า เหมาะที่จะเป็นรองพื้นสำหรับวันปริญญามาก เพราะจะต้องทำกิจกรรมทั้งวัน อีกทั้งยังเป็นรองพื้นที่ขึ้นกล้องสุดๆด้วยจุดเด่นเนื้อสัมผัสดีเม็ดสีแน่นมีเฉดสีรองพื้นให้เลือกเยอะเบลอรูขุมขนได้ดีจุดด้อยปกปิดรอยดำได้ไม่หมดอาจจะต้องลงรองพื้น2รอบเพื่อเก็บรายละเอียด ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองพื้นรับปริญญา Sheer Glow Foundation NARS สำหรับรองพื้นรุ่นนี้ของ NARS ถือว่าเป็นรุ่นในตำนานที่หลายคนบอกต่อ เหมาะสำหรับสาวผิวแห้งผิวธรรมดาเพราะมีส่วนผสมที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นจาก Complexion Brightening Formula สูตรเฉพาะของ NARS ที่ทำให้ผิวกระจ่างใสเนื้อรองพื้นเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวมากอยากได้ลุคงานผิวธรรมชาติแต่เนื้อรองพื้นสามารถเพิ่ม layer เพื่อการปกปิดได้มากขึ้นจุดเด่นได้ลุคงานผิวฉ่ำวาวสไตล์เกาหลีมีสารบำรุงเพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นจุดด้อยคนที่มีผิวมันอาจจะต้องใช้ primer คุมความมันเข้าช่วยและอาจมีหลุดระหว่างวันบ้าง ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองพื้นรับปริญญา Teint Idole Ultra Wear Foundation Lancome รองพื้นจากแบรนด์ high-end รุ่นนี้เป็นได้มากกว่ารองพื้นสำหรับงานรับปริญญา เพราะจะใช้ในชีวิตประจำวัน วันทำงานหรือวันเที่ยวก็รู้สึกสบายผิว เนื้อรองพื้นบางเบาละเอียดให้ความปกปิดในระดับปานกลางช่วยปกปิดรอยสิวหรือรอยแดงให้หายวับโดยไม่ต้องทาซ้ำ finish look เป็นแบบ matte แต่ให้ความฉ่ำเล็กน้อย ดูเป็นธรรมชาติคุมมันได้ดี อีกทั้งยังมีสีให้เลือกมากมายหมดห่วงเรื่องหน้าเทาหรือหน้าลอยในวันพิเศษ จุดเด่น เป็นรองพื้นที่ปกปิดได้ดี แต่ยังให้ความรู้สึกสบายผิวไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มจุดด้อย ต้องทำความสะอาดผิวซ้ำหลายรอบเพราะเป็นรองพื้นที่ติดทน ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองพื้นรับปริญญา Studio Fix Fluid SPF 15 Foundation MAC เพียงแค่ชื่อแบรนด์ก็รู้ได้ทันทีว่ารองพื้นรุ่นนี้ติดผิวทนนานและให้พลังปกปิดสูงอย่างแน่นอน เพราะรองพื้นของ MAC มีเม็ดสีที่ชัดช่วยอำพรางรูขุมขนและปัญหาผิวทั้งความหมองคล้ำรอยสิวรอยแดงให้ดูเนียนเรียบเสมอกันและช่วยให้ผิวดูใสอย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อรองพื้นมีความเบาละเอียด finish look เป็นแบบ matte ไม่ว่าจะมุมไหนก็ช่วยให้ผิวดูเสมอและมอบสีผิวโทนเดียวกัน จุดเด่น มีหลายเฉดสีหลาย undertone เลือกได้ง่ายปกปิดนานติดทนจุดด้อย อาจจะต้องบำรุงผิวก่อนลงรองพื้นก่อน เพราะให้ finish look แบบ matte ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองพื้นรับปริญญา Double Wear Stay in Place Makeup Estee Lauder หากพูดถึงรองพื้นสำหรับงานรับปริญญาแล้วไม่มีรองพื้น Estee Lauder นั้นถือว่าผิด เพราะถือเป็นรองพื้นยอดฮิตของบรรดาบัณฑิตใหม่ที่ให้งานผิวสวย เรียบเนียนมีพลังในการปกปิดสูงดูเป็นธรรมชาติและติดทนยาวนานสามารถปกปิดรอยคล้ำใต้ตาและจุดด่างดำได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพในการปกปิดสีไม่มี drop ให้หน้าหมองพร้อมสารกันแดด SPF 10 ให้ finish look แบบ matte ที่ดูสวยผ่อง จุดเด่น ปกปิดได้เนียนกริบแม้ทาเพียงแค่ครั้งเดียวคุมมันได้ดีจุดด้อย รองพื้นเซ็ตตัวเร็วมากควรระมัดระวังปริมาณในการใช้ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองพื้นรับปริญญา Skin Long Wear Weightless Foundation SPF 15 PA++ Bobbi Brown รองพื้น Bobbi Brown สูตรนี้เป็นสูตรที่มอบการปกปิดที่เนียนกริบและด้วยเทคนิคการผลิตแบบ High Speed Cold Fusion ทำให้เนื้อรองพื้นนุ่มเนียนเป็นพิเศษ พร้อมทั้งยังมีสารสกัดจากสาหร่ายและผงแร่ธาตุจากธรรมชาติไม่ทำให้ผิวมันและช่วยลดความมันเงาด้วย ในขณะที่ Moisture Binding Glycerin ช่วยมอบความชุ่มชื้นให้ผิวสดชื่น ทำให้รู้สึกเบาสบายผิวให้ finish แบบ matte ที่มีมิติและเนียนแนบราวกับเป็นผิวที่สอง จุดเด่น ปกปิดได้ดีมาก แต่ไม่ทำให้รู้สึกว่าหน้าแห้งจนเกินไป ได้ลุค matte กำลังพอดีไม่เป็นคราบจุดด้อย อาจมีหลุดระหว่างวันบ้างสำหรับคนที่ผิวมันมากๆ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองพื้นรับปริญญา Fit Me Matte and Poreless Liquid Foundation Maybelline รองพื้นจาก Maybelline รุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องของความเนียนละเอียดช่วยเบลอรูขุมขนได้เป็นอย่างดี ให้ผิวดูเรียบเนียนกลบหลุมหรือรอยสิวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งยังปรับสีผิวให้สวยได้เสมอกัน มีเฉดสีให้เลือกมากถึง 20 เฉดสีที่เหมาะกับคนไทยและยังมีสารกันแดด SPF 32 PA +++ ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีส่วนผสมจากโคลนพร้อมช่วยควบคุมความมัน บางเบาจุดเด่น เป็นรองพื้นที่สามารถเบลอรูขุมขนได้ดี มีเฉดสีให้เลือกถึง 20 เฉดสีทำให้เลือกเฉดที่ใช่ได้ง่ายจุดด้อย อาจจะต้องทารองพื้นเพิ่ม หากต้องการปกปิดที่เนียนขึ้น ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองพื้นรับปริญญา Every Snow Ultra Light Foundation SPF 30 PA+++ Cute Press รองพื้นจาก Cute Press รุ่นนี้เป็นรองพื้นที่เหมาะในการแต่งหน้าลุคแบบผิวฉ่ำสุขภาพดีมาก เพราะมีเทคโนโลยี Invisible Snowflake ที่ช่วยกระจายแสงให้ผิวอย่างธรรมชาติ ให้ผิวดูสวยสุขภาพดีเนื้อรองพื้นให้การปกปิดระดับกลาง และสามารถทาทับเพื่อเพิ่มระดับการปกปิดได้โดยไม่เป็นคราบ ควบคุมความมันยาวนานถึง 8 ชั่วโมง พร้อมประสิทธิภาพในการกันน้ำกันเหงื่อและปกป้องผิวจากแสงแดด จุดเด่น ให้ผิวสวยดูเป็นธรรมชาติผิวดูฉ่ำ แต่ไม่ทำให้หน้ามันเพิ่ม ไม่เป็นคราบแม้ทาทับหลายชั้นจุดด้อย เหมาะกับคนที่ผิวไม่ค่อยมีรอยเยอะ แต่สามารถทาเพิ่มความปกปิดได้ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองพื้นรับปริญญา Infallible Matte Cover L'Oreal Paris รองพื้นจาก L'Oreal Paris สูตรนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้สามารถคุมมันได้ยาวนานมากถึง 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งยังช่วยให้มีผิวสวยควบคุมความมันได้ทันทีด้วยเทคโนโลยี Shine Defy Blotting SPH ที่ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินและควบคุมปริมาณน้ำมันบนผิวหน้า ไม่ทำให้อุดตันรูขุมขนช่วยปกปิดได้ในระดับกลางสูง finish look แบบ matte ผิวดู smooth เรียบลื่นไม่มันเยิ้มหรือเลือนง่ายแม้ในสภาพอากาศร้อนชื้น จุดเด่น เนื้อสัมผัสบางเบาเกลี่ยง่ายปกปิดได้ดีเหมาะกับผิวแพ้ง่ายไม่มีน้ำหอมจุดด้อย ต้องทำความสะอาดผิวหน้าหลายรอบ เพราะเป็นรองพื้นที่กันน้ำได้ดี คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด